ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เราก็จะพาท่าน นะครับ ไป ดูนะครับตาม สองข้างทางถนนทางเข้า หน้าบ้านยูทูปเบอร์นะครับอตอนนี้ก็ บ้านนี้ก็เป็น ที่เห็นก็เป็นนกดาว บ้านนายพัน บ้านหมวดฟื้นเด้อ อันนี้ก็เป็นบ้านโอสตอรี่จิมมี่เรื่องจริง อันนี้บ้านช่างปั้นนะครับบ้านพักช่างปั้น อันนี้ก็เป็น บ้านเต๋อวิวนะครับ อันนี้ก็แอดมินเปรี้ยวแอดมินแนน นี่ก็จะเป็น บ้านแอนแฟมิลี่ บ้าน ชิดปักไป พิราวันชาแนล ชัยชัยชาแนล เสือพาไป ลุงวาง น้องตองจำปาดง อันนี้ก็ ย่าอาชิ กกอกนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับขยะก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ มาทางถนน ชายแดน สวนยางนะครับ ชายแดนสวนยาง นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมานะครับหลังจากอัปเดต บ้านนะครับเราก็จะ อัปเดตบ้านแล้วเราก็จะ มาเก็บขยะนะครับ ขยะยังตกค้างอยู่นะครับในขยะยังตกค้างอยู่ นี่นะครับ เพราะว่ามองดูแล้วมันจะไม่ได้กวดกาด อันนี้รถไถ อันนี้ลงวางเขาก็มายึดที่ดินแล้วตอนนี้ รถยึดที่ดินจอดรถ
<laughs> เออไม่มีที่จอดรถแล้ววะ ต้อง
นี่แหละนี่
ต้องไปจอดข้างนอกโน่นเนี่ยทีนี้
อืมอันนี้
ครับแล้วก็มาก็เจอ
อันนี้เขาให้เราจอดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวผมจะทำ
อืม
ข้างนั้นเดี๋ยวจะตัด ตอไม้ออก
เออเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นมันสร้างอะไรบ่ได้หรอก
เออ
บอกเพิ่นว่าให้จอดตรงนั้นบอก
ไม่ไม่ได้บอกแล้วผมว่าจะทำเอานี่เดี๋ยว
เออเอาตรงนี้แหละ
จะทำเอาตัดตอไม้ออก
อืมพอดีรถ พอดี
ก็พอดีอยู่ค่อยๆเข้า
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็เสานี้ไม่ได้ใส่สายไฟนะ
ตื่นแล้วบ่รถจะนาน้อยเพิ่นเมื่อย
ยัง
มาสี่ทุ่มยี่สิบเก้าเด้เมื่อคืนเนี่ย
เออวันนี้ให้พักผ่อนเยอะๆหน่อย
นอนให้นอนรถวันเสาร์วันอาทิตย์
ให้ตื่น ครับตรงนี้ก็จะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
นี่ก็จะเป็น
เสาเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักที่
อันนี้ก็จะเป็นนานะครับนาลุงพลป้าแตนนะครับ ต้นข้าวก็เริ่มเขียว ขจีขึ้นแล้วครับน้ำก็ยังมีหล่อเลี้ยงต้นข้าวสม่ำเสมอนะครับ
ไม่ได้เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่
ตรงนี้สงสัย บ้านไผ่นอ
เออ ได้ยินแว่วๆว่าเป็นบ้านของป้าไทยบ้านแม่ดา เออแล้วก็ใครอีกนะคนหนึ่งนะ
อืม
จะถาม ก็ว่าอยู่ใกล้กับลุงหว่างนี่
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะไม่ได้จอดรถแล้วนะครับ
เอาไว้นี่แหละ
เดี๋ยวลุงหว่างก็จะทำ
อ่ามันจะได้ ฝน
นู้น
มันจะได้ฝนเอ่ออยู่ใกล้กันเนาะ
เออ นี่ตรงนี้เขาก็จะตัดต่อไม้
อืม
ว่าตรงนี้จะสร้าง
ครับเราจะไป นะครับวันนี้ก็จะ พาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนไปจดถนน ทางหลวงชนบทสนสี่ศูนย์หกแปด ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านยูทูปเบอร์ นี่นะครับ หืม ไปเอารถ รถจอดอยู่พูน รถมอเตอร์ไซค์ล่ะ อืมนี่นะครับ ครับตรงนั้นก็จะเป็น ครัวกลางนะครับครัวกลาง ตรงนั้นก็จะเป็นครัวกลางเข้ามาก็จะเป็น ห้องน้ำห้องส้วมครัวกลางนะครับ จากถนนเข้ามานะครับ ถนนใช้ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ถนนสาธารณะ นะครับก็จะผ่านบ้าน หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับก็จะผ่านโรงครัวผ่านห้องน้ำห้องส้วมผ่านโรงครัวผ่าน บ้านนกดาวนะครับลุงพลป้าแตนผ่าน นะครับบ้านไทยบ้านนอกนะครับผ่านบ้านหมวดฟื้น นะครับ อันนี้นะครับผ่าน นี่นะครับก็ อันนี้ก็เป็นชุมชุมชนนะครับบ้าน ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ นาลุงพลป้าแตน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้สีบัคทอนบัตเบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เซรั่ม ซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก นะครับ ในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ